ค่ะพี่น้องหลังจากวันหยุดนะคะมื้อนี้ก็ยังหยุดอยู่ขออนุญาตเอามือปิดไว้ก่อนเพราะว่าหยังมันเห็นทะเบียนรถพี่น้องจ๋ามันสิติดแดงติดเหลืองอีกแดอืมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สารและแนยืนหนึ่งคนหักเป็นลอยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะโอ้กระจกกับจะแม่นหมองสิได้เซ็ตกระจกกันได้มื้อนี้พี่น้องอัน มีคนดูดคลิปฉันจ้าอียายหาหนึ่งเนาะเออพี่น้องเอ๋ยเออกันนั่นล่ะผู้ลังคนดูดคลิปเนาะอืมสงสัยเสียดคลิปเองอันเว้าเองวิจารณ์เองบ่อันบ่ได้บ่จักละหรือว่าประเด็นใดๆอืมมุเจ้าก็รู้ว่าข่อยเฮ็ดหน้าปกคลิปข่อยบ่เคยเอารูปผู้ใดมาใส่แด้นอกจากผู้ใหญ่บ้านหรือไผข่อยก็รู้อยู่เนาะว่าเออรูปใครที่จะไม่เป็นปัญหาใดๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะถามว่าไอ้นี่ไหมไม่ไม่ได้แคร์ด้วยไม่ได้แคร์ด้วยแต่ก่อนจะดูดไปกรุณาแชร์แชร์คลิปกูด้วยค่ะว่าสันดอกเออกรุณาแชร์ของฉันด้วยเออก็มีไอเขาเอ่ยว่าอย่างไรล่ะคอมเมนต์หลากหลายโจมตีบอสำหรับข่อยนะอยู่ซื่อๆพี่น้องเขาบ่ได้เขาบ่ได้ซีเรียสข่อยนำไปคอมเมนต์พุ่นน่ะข่อยบอกว่าเออไหนๆก็ดูดมาแล้วช่วยแชร์คลิปให้ด้วยนะว่าสันดอกไว้ดูดข่อยไปคนเบิ่งต่างหลายเนาะในบ้านฝ่าแหมดูดข่อยไปคนเบิ่งต่างหลายเนาะเอออันผู้ลังคนกับว่าอีย่ายนี่โดนละบ่อีย่ายนี่อันผัวมาเอาไปเก็บแน่อันปากแปรๆเว้าพื้นดีๆก็บอกเราว่าปากแปรเออถ้ากูสวยกูไปเป็นนางงามแล้วเนาะสิมานั่งเว้าพื้นคนเฮ็ดหยังเป็นเว้าเป็นบ้าเออเว้าเป็นบ้าแต่ว่าสภาพแต่ละคนมาเหมือนกันจังซั่นละวะอืมกะปล่อยเพิ่นพี่น้องจ๋าปล่อยเพิ่นอันสิว่าจังใดล่ะหน้าหน้าจิตตังเนาะหน้าหน้าจิตตังอันฉันก็เป็นนั่งอยู่ข้างคนดังแม่แต่บ่ว่าสิเป็นไผแน่เป็นโอ้ยหลากหลายอินฟูหลากหลายหลากหลายเอาฉันไปนั่งไว้ข้างแอแต่แล้วก็ไปเขียนว่าอีหยังก็อีเปรตอีหยังก็บ่รู้อีหยังหรอกเอาไปพาดหน้าปกคลิปข่อยแล้วเอาหน้าอันหมอลำท็อปหนึ่งไปแปะใส่เพื่อสิเรียกเอนเกจให้คนมาเบิ่งโอ้ยฉันบ่เคยได้แปะเด้อฉันบ่เอามาให้หกกันหน้าฉันเด้ออย่าว่าอืมนั่นล่ะว่ากันไปพี่น้องอืมว่ากันไปตามสะดวกไผสะดวกมันเนาะอืมถามว่าข่อยไม่บ่บ่อันซุ่มผู้ลังคนก็อันระวังซองข่าวนะยายจะไปถึงไหนว้ายแต่บ้านเลขที่กูกูยังจำบ่ได้ยังเป็นบาติอืมแต่ฉันบ่ได้มีความลับค่ะฉันบ่ได้มีความลับค่ะฉันเปิดเผยทุกที่ค่ะเบอร์โทรศัพท์หาได้ในเน็ตค่ะบ้านเลขที่ก็อยู่ในเน็ตค่ะอืมเก่งเอออันคอมเมนต์ในโลกโซเชียลเกียนคีย์บอร์ดมีแต่ผู้เก่งๆจักไปอดีไผแน่อุ้ยสู้กระไดโอ้จะละเงิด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 อีหลีเงิดติงเขาเจ้าพี่น้องมีแต่ผู้ปึกปึกมีแต่ผู้ปึกซะเออข่อยบอกแล้วผู้เขาสิมาเฮ็ดอันส่องโซเชียลนั่นถ้าเขาบอกอันนี้เขาสิมาบอกเฮ็ดหยังเออเขาก็รู้ละมั้งเขาบ่ได้ปึกเนาะ ตามนั่นล่ะพี่น้องขออนุญาตไปกินกาแฟเด้อ ข่อยนอนมาสองมื้อข่อยเบิ่งซีรีส์ฮอดตีสองตีสามทุกมื้อเลยพี่น้องจ๋าเดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งว่าอีใดมันแคปของข่อย เออ มันสิใส่ได้บ่บุล่ะมันอัน มันสิติดเหลืองติดแดงหรือบ่แต่ถ้าใครอยากเห็นไอ้ ว่าเขาไปเอาโพสต์ว่าประมาณใดก็ไปเบิ่งในเฟซข่อยได้เด้อจ้ะที่ชาพัดเพียนพิมพ์ที่ข่อยแปะลิงก์ไว้เทิงๆเวลาเขาโปรไฟล์ข่อยมาเป็นบ่ในหน้า YouTube แล้วมันสิมีบอกว่าลิงก์ไป YouTube ไอ้ลิงก์ไปบ้านฟ้าบ้านต่อๆอะไร ลิงก์เข้าไปดูก็ได้ค่ะ อืม ตอนนี้คนตามกันหลายเติบละค่ะ ประมาณ หกพันกว่าเนาะอืม โอเคค่ะ ไปละค่ะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ